พรรคก้าวไกลครับออกมาบอกแล้ว ใน Twitter นะครับบอกว่าพรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์จากทุกท่านที่กังวลถึงการที่เราจะมีพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลพรรคขอชี้แจงว่าการพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นไปบนหลักการว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลตามฉันทามติของประชาชนได้ส่วนการร่วมรัฐบาลจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดในข้อตกลงร่วมหรือ MOU ซึ่งนโยบายและจุดยืนของพรรคก้าวไกลจะเป็นเงื่อนไขหลักในฐานะแกนนำจัดตั้ง รัฐบาลซึ่งอันนี้นะครับมันก็หมายความว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เงื่อนไขของพรรคก้าวไกลเขาก็จะส่ง MOU ไปให้ทุกพรรคซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพรรคชาติพัฒนากล้าดังนั้นเนี่ย ก็ยืนยัน confirm นะครับว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลแล้วก็จะมีการลงนามรายละเอียด MOU เหมือนกันกับพรรคร่วมอื่นๆ